โอเค ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ มาต่อเลย ที่การดำรงชีวิตของสัตว์เนาะ อ่า เมื่อกี้เราเรียนเรื่องพืชไปละ พืชมันมีการดำรงชีวิต แบบ เขาเรียกว่าอะไร ต้องอาศัยการสืบพันธุ์แบบ double fertilization เนาะ แล้วก็อาจจะมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศด้วย อันนี้แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์พืชแบบไหนก็ เราก็ขยายพันธุ์พืชแบบนั้นไป ทีนี้มาดูการดำรงชีวิตของสัตว์ดีกว่า สัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยหลายเซลล์เหมือนกัน พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยหลายเซลล์เหมือนกันเนาะ สัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยหลายเซลล์ และเซลล์มีการแบ่งตัวเพื่อไปทำหน้าที่เฉพาะ ลักษณะสำคัญของสัตว์ก็คือสัตว์จะไม่มีคลอโรฟิลล์ คือพืชมีคลอโรฟิลล์เนาะในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารเอง แต่สัตว์เนี่ยเขาไม่มีคลอโรฟิลล์ เขาสร้างอาหารเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นสัตว์ต้องการอาหารและแร่ธาตุ เพราะฉะนั้นสัตว์ก็เลยเป็นผู้บริโภค ต่างกับพืชนะ พืชจะเป็นผู้ผลิตเพราะว่าเขาสร้างอาหารเองได้ แต่สัตว์เนี่ยไม่สามารถทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นสัตว์สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อ่ะ มาดูอันแรก สัตว์มีกระดูกสันหลัง invertebrate อ่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง invertebrate เป็นสัตว์หลายเซลล์ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราบอกบอกไปแล้วว่าสัตว์เนี่ยประกอบด้วยหลายเซลล์ ทีนี้ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือประกอบด้วยหลายเซลล์แหละ แต่มันจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กโครงสร้างไม่ซับซ้อน อย่างเช่นพวกฟองน้ำ ไฮดรา พวกนี้เป็นสัตว์ชั้นต่ำ เขาเรียกสัตว์ชั้นต่ำ ก็คือเป็นสัตว์ที่โครงสร้างไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ระบบประสาทยังไม่พัฒนาการมากขนาดนั้น อย่างเงี้ย เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็คือไม่มีแกนกลางค้ำจุนร่างกาย จนไปถึงพวกที่ร่างกายซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่น พยาธิ เห็บ เหา กุ้ง หอยปู และแมลงต่างๆ พวกนี้เขาจะไม่มีกระดูก เขาจะไม่มีกระดูกของตัวเอง แต่ว่าหนูสังเกต กุ้ง อ่า นี่ อ่ะ กุ้ง หอย ปู และแมลงต่างๆ เขาไม่มีกระดูกข้างใน แต่ แต่เขาเป็นไง โครงสร้างข้างนอกของเขาอ่ะ มีความแข็ง เขาเป็นสัตว์ประเภทที่โครงร่างแข็งภายนอก อ่า ข้างในเขาจะนุ่มนิ่มมาก แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะมีเกราะป้องกัน เนี่ย เปลือกหอย อะไรเงี้ย อ่ะ เปลือกกุ้ง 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 ไม่ใช่เปลือกกุ้งนะ เปลือกกุ้ง พวกนี้ คือเขาเป็นสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งภายนอก แต่ข้างในเขาจะตัวนุ่มนิ่มมาก พวกนี้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหรือ vertebrate พวกนี้จะเป็นสัตว์ชั้นสูงละ อ่า เป็นสัตว์ชั้นสูงหมายความว่า คือร่างกายเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น โครงสร้างของร่างกายเนี่ยมีความซับซ้อน ระบบประสาทมีความแบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้น มีการทำงานเป็นระบบมากยิ่งขึ้น พวกนี้เขาเรียกเป็นสัตว์ชั้นสูง ก็คือเขาจะมีแกนกลางภายในเป็นกระดูกสันหลัง ค้ำจุนอยู่ อย่างเช่นปลา งู กบ พวกนี้รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆ แมว ช้าง รวมไปถึงคน คนก็ถือว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเนาะ เนี่ย ปลาเนี่ย เวลาเรากิน กินปลาใช่ปะ เราก็จะเห็นกระดูกอยู่ข้างใน เออ เป็นแกนกลางอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย หนู ไม่ใช่หนู นี่คือตัวอะไรเนี่ย นี่คือตัวอะไร มีใครรู้บ้าง เออ มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดนึงเนาะเออเขาเขาเป็นสัตว์
ตัวอะไรก็ไม่รู้
นาคค่ะ
<laughs> อันนี้
นาค
นากเหรอ ไม่น่าใช่นากนะ
อีเวอร์
ไม่รู้ตัวอะไร ตัวตุ่นหรือเปล่า ตัวตุ่นหรือเปล่า
ไม่ไม่
เออ อันนี้ไม่รู้ อ่า มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง เนี่ย พวกนี้เขามีกระดูกสันหลังอยู่ภายในเนาะ ทีนี้ สัตว์เนี่ยก็ต้องมีระบบสืบพันธุ์เหมือนกัน เรามาดูระบบสืบพันธุ์ของสัตว์ reproductive system จะแบ่งออกเป็นสองประเภท แบบแรก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือ asexual reproductive system เป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่มีการรวมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิหรือสเปิร์ม และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือไข่ เมื่อกี้พืช พืชเนี่ยก็คือละอองเรณูกับเซลล์ไข่ แต่สัตว์เนี่ยจะเป็นอสุจิกับไข่ โอเคนะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแตกหน่อ การงอกใหม่ การแบ่งเป็นสอง ส่วนมากการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศพวกนี้จะเกิดกับสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ หรือว่าเป็น เอ่อ พวกที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็ได้ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกแบคทีเรีย พวกไวรัส พวกเชื้อโรคต่างๆ พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว อ่า อันนี้เราจะ มันจะอยู่อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ก็คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ย ก็จะเกิดกับสัตว์พวกที่เป็นพวกนั้น ดูอันแรก ภาพแรก อันนี้คือการแบ่งเป็นสองหรือ binary fission แบ่งยังไง อันนี้คือเซลล์ตั้งต้น ข้างในมีนิวเคลียสที่มีเอ่อควบคุมเกี่ยวกับลักษณะของพันธุกรรมอะไรก็ว่าไป ตอนแรกเนี่ยเซลล์ตั้งต้นเป็นจะมีแค่เซลล์เดียว เสร็จแล้วอยู่อยู่ดีๆก็อยากจะขยายพันธุ์ขึ้นมาอย่างนี้ ก็แบ่งเลย แบ่งเป็นสองตัวเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แบ่งนิวเคลียสข้างในด้วยนะ ปึ้งออกมา แบ่งเป็นสองตัว อ่า แต่แค่ไอตัวที่แบ่งมาใหม่เนี่ยอาจจะเล็กหน่อย เดี๋ยวพอสักระยะหนึ่งก็จะโต แล้วก็กลายเป็นตัวเท่ากับตัวแม่ ทีเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยคือหน้าตาเขาจะเหมือนแม่ทุกอย่างเลยพันธุกรรมอะไรเหมือนกันหมด คือเขาไม่ได้มีการผสมพันธุ์กันเนาะ เขาก็จะสามารถแบ่งแบ่งตัวของตัวเองออกมาได้ อันที่สองคือการแตกหน่อ การ budding อันนี้มีใครรู้ไหมว่าคือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร รู้จักกันไหมคะ
ไฮด้า
เหมือนผักที่มีราก
<laughs> มันไม่ใช่ผักนะ เมื่อกี้มีคนตอบถูกมีมีคนตอบถูกคือไฮดรา
ไฮด้า
เออ ถูกต้อง มันคือไฮดรา มันคือ มันคือสัตว์ชั้นต่ำ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะ ตัวไฮดราตัวเนี้ย อันนี้คือตัวแม่
ไม่ใช่พืชเหรอ
ไม่ใช่พืช ไม่ใช่พืช เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ลูกเป็นสิ่งมีชีวิต อ่ะ ตัวไฮดราตัวนี้คือตัวแม่ เสร็จ อยู่ๆ อยากมีลูก ไม่ต้องแต่งงาน ไม่ต้องหาใครมาผสมพันธุ์ให้ งอกเลยจ้ะ งอก งอกออกมาข้างๆลำตัว เป็นไฮดราน้อยหนึ่งตัวตรงนี้ เออ เป็นไฮดราน้อยตัวเล็กๆ แล้วก็ระยะเวลาผ่านไปไฮดราก็โตขึ้นโตขึ้นจนถึงระยะหนึ่ง มันก็หลุดออกจากตัวแม่ อ่า เป็นการสืบพันธุ์แบบงงๆ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่ต้องอาศัยเพศอะแบบอยากออกก็ออกมาเลย เพราะฉะนั้นหน้าตามันจะเหมือนกัน ทุกอย่างจะเหมือนกัน แต่แค่ตัวเล็กกว่า แล้วเดี๋ยวมันก็จะโตเป็นตัวแม่ แล้วก็สืบพันธุ์แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ นี่คือการแตกหน่อ อันต่อไปคือการงอกใหม่ regeneration อันนี้มีใครรู้จักไหมตัวอะไร เนี่ย จริงๆในภาพนี้มันมีเฉลยอยู่นะ
อืม
อ่านชื่อไม่ออกอะ
อืม <laughs> เขาเรียกว่าตัวพานาเลีย มันเป็นหนอนตัวแบนชนิดหนึ่ง เป็นพานาเลียเนาะ หนูดู อันนี้คือ ตัวตั้งต้นนะ ดูตรงกลาง เขาตัวพานาเลียเนี่ยถูกแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือหัว ส่วนที่สองคือตรงกลาง ส่วนที่สามคือหาง เขาถูกตัดชึบชึบออกไป ทีนี้การงอกใหม่เป็นไง ไอ้ส่วนหัวเนี่ย มันก็งอกส่วนตัวข้างล่างออกมา ส่วนหางเนี่ยก็ไปงอกส่วนหัวออกมา ส่วนตรงกลางเนี่ยก็ไปงอกหัวกับงอกหางออกมาได้อีกตัวหนึ่ง สรุปจากตัวเดียว
แยกล่าง
แบ่งออกเป็น อ่า ใช่เหมือนแยกร่างอ่ะ ออกไปสามตัว เออ พวกนี้คือการการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ก็คือเป็นการสืบพันธุ์ที่ฉันสามารถจะขยายได้อย่างรวดเร็ว ในเวลาแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ย ไม่ต้องมีการมาผสมพันธุ์รอตั้งท้องรอกว่า เซลล์สืบพันธุ์จะผสมอะไรไม่ต้องรอเลย อันนี้คือแบบปึ้มปึ้มปึ้มหลุดออกไปได้เลยอย่างนี้ โอเค อันนี้ไม่งงนะ ต่อไปคือการสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศ sexual reproduction system เป็นการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิ กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่นั่นเอง การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ ดูแบบนี้ แบบแรกคือ internal fertilization กับ external external fertilization in in ก็คือในใช่ไหม internal ก็คือการสืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเพศเมีย ดูอย่างนี่คือไก่ อ่า นี่คือไก่เพศผู้กับไก่เพศเมีย ไก่เพศเมียเนี่ยเขามีไข่ ไก่เพศผู้เนี่ยเขามีสเปิร์ม เขาจะปล่อยสเปิร์มกับไข่เนี่ยมาผสมพันธุ์กันในตัวเมีย แบบนี้ แล้วลูกก็จะอยู่ในท้องของตัวเมียเนาะ แล้วก็ค่อยออกมาข้างนอก ส่วน external fertilization ดูอย่างปลา ปลาเนี่ย อันนี้คือปลาตัวเมียปล่อยไข่ออกมา เสร็จแล้วมันก็ว่ายน้ำหายไปส่วนตัวผู้ตามมาทีหลังค่อยมาปล่อยสเปิร์ม มาผสมพันธุ์กันข้างนอกร่างกายของตัวเมีย อันนี้คือภาพขยายคือไข่กับสเปิร์มมาผสมพันธุ์กัน แบบนี้คือการสืบพันธุ์ภายนอก อ่ะดู การปฏิสนธิภายใน internal fertilization เห็นไหมการผสมพันธุ์ระหว่างอสุจิกับเซลล์ไข่ในร่างกายของเพศเมีย และจะออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายอย่างคนคนก็เป็นการสืบพันธุ์ภายใน เนาะเพราะว่า เอ่อตัวเซลล์อสุจิก็จะไปผสมกับเซลล์ไข่ในในแม่ใช่ไหมแล้วแม่ก็จะท้องมีลูกอยู่ข้างในเออแล้วก็จะคลอดออกมาเป็นคนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรืออาจจะออกลูกเป็นไข่ก็ได้อย่างเช่นพวกสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดพวกนี้ก็ มีการสืบพันธุ์ การปฏิสนธิภายในเหมือนกัน กับอีกอันคือการปฏิสนธิภายนอกก็คือ internal external fertilization อ่ามันคือการผสมพันธุ์ระหว่างอสุจิกับไข่ภายนอกร่างกายตัวเมีย โดยที่ ตัวเมียเนี่ย จะวางไข่ในน้ำ อ่าตัวเมียจะวางไข่ในน้ำแล้วตัวผู้ก็จะปล่อยอสุจิให้ว่ายไปผสมกับไข่ ซึ่งการปฏิสนธิในลักษณะนี้เนี่ยโอกาสที่ตัวอ่อนจะรอดนั้นน้อยกว่า ทำไมถึงพูดว่าโอกาสการที่สัตว์พวกนี้จะรอดเนี่ยน้อยมีใครลองเดาได้มั่งลองคิดซิว่าทำไมถึงบอกว่าโอกาสรอดเนี่ยมีน้อย
ค่ะ
เปลือกบาง
เปลือกบางอ่ะเจไปบอกเปลือกบางมีใครคิดว่ายังไงอีก อืม อ่ะ ที่เขาบอกว่าโอกาสที่ตัวอ่อนจะรอดน้อยเนี่ย ก็คือว่าไข่ที่วางอยู่ในน้ำเนี่ย มีโอกาสที่สัตว์อื่นจะมากิน อันนี้คือไข่กบเนาะไข่กบที่มันลอยลอยอยู่ในน้ำเนี่ยมันอาจจะมี สัตว์อื่นๆบางอย่างจะเป็นปลาหรือนกหรืออะไรอันนี้ไม่รู้ คืออาจจะมีสัตว์อื่นอะมากิน กับอีกอันนึงสเปิร์มที่ ปล่อยให้มาผสมกันข้างนอกเนี่ยสเปิร์มบางทีอาจจะไม่ได้มาผสมกับไข่โดยตรงก็ได้อาจจะโดนพัดพาไปอาจจะหายไปอะไรแบบเนี้ยคือโอกาสที่มันจะสัมผัสกันโดยตรงอ่ะมันค่อนข้างน้อยกว่าการปฏิสนธิภายในคือภายในเนี่ยมันอยู่ในอย่างอย่างของมนุษย์เนี่ย ก็จะอยู่ในรังไข่ในมดลูกใช่ป่ะในมดลูกเออสเปิร์มกับไข่มันก็จะเจอกันในนั้นเลยก็คือพื้นที่มันก็จะแบบถูกจำกัดแต่อย่างเงี้ย มันอยู่ข้างนอกในธรรมชาติอะพื้นที่มันก็ค่อนข้างกว้างนะมันก็มีอาการไหลมีอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้ไม่เกิดการปฏิสนธิได้เพราะฉะนั้นตัวอ่อน พวกนี้ก็จะรอดน้อยมันเลยเป็นเหตุให้สัตว์พวกนี้ต้องออกไข่ทีนึงอะออกไข่แบบเยอะๆมันจะไม่สามารถอย่างคนเนี่ย มีไข่หนึ่งใบสเปิร์มหนึ่งตัวใช่ไหมมาผสมกันได้เป็นคนหนึ่งคนแบบเนี้ยแต่โอกาสรอดมันสูงกว่าพวกเนี้ยพวกกบเนี้ยออกอาจจะออกไข่มาที่สี่สี่ร้อยใบสี่ห้าร้อยใบแบบเนี้ยเพื่อที่ มันจะได้ไปเฉลี่ยกับโอกาสที่ ตัวอ่อนไม่รอด อ่า โอเค เช่น มาปลามาน้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพวกนี้จะมีการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย โอเคนะอันนี้พี่ข้ามนะ ทีนี้พอปฏิสนธิเสร็จ มันก็จะต้องเจริญเติบโตใช่ไหมกลายเป็นตัวอ่อนแล้วมีการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตของสัตว์เราจะแบ่งได้สองแบบก็คือเป็นการเจริญเติบโตแบบไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือตัวอ่อนที่ออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ทุกประการเลยแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็เจริญเติบโตขึ้นขยายขนาดขึ้นอย่างเช่นปลาหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างคนตอนแรกที่พ่อแม่เราออกมาพ่อแม่เราก็หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ เออเสร็จแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นมีการเจริญเติบโตขึ้นพอมีลูกลูกก็ออกมาก็คือหน้าตาเหมือนพ่อแม่ตอนเด็กๆเลยแบบนี้นะ ส่วนอันที่สองคือการเจริญเติบโตแบบไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ไม่เปลี่ยนแปลงรูปเออมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขอโทษมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างพวกนี้ตัวอ่อนจะมีลักษณะที่ต่างไปจากพ่อแม่ ก็คืออยู่อย่างในรูปนี้ก็คือกบ พ่อแม่กบเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ลูกกบหน้าตาเป็น เป็นแบบนี้ งงไหมงงเลย ลูกกบกับพ่อแม่กบเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันก็คือกบออกไข่มาสเปิร์มเข้ามาผสมปุ๊บได้เป็นลูกออส พอผ่านระยะเวลาไปลูกออสตัวใหญ่ขึ้นเริ่มมีขางอกมา ส่วนหางเริ่มหายไป แล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นกบตัวเต็มวัยแบบนี้ เนี่ยคือการเจริญเติบโตแบบที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะเขาจะ ต่างจากพ่อแม่แต่ก็จะมีการพัฒนาเป็นขั้นๆเกิดอวัยวะใหม่หรืออวัยวะบางอย่างหายไปจนเป็นตัวเต็มวัยที่มีลักษณะเหมือนพ่อแม่เช่นกบหรือว่าแมลงต่างๆอย่างแมลงก็ตอนแรกออกมาก็เป็นไข่ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็กลายเป็นหนอน กลายเป็นหนอนเสร็จก็เป็นดักแด้เป็นดักแด้เสร็จค่อยเป็นตัวเต็มวัยที่หน้าตาเหมือนพ่อแม่ตอนแรก เออแบบนี้ก็คือการเจริญเติบโตแบบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเอง โอเค เรื่องสัตว์จบแล้วเร็วมากด้วยความรวดเร็ว สรุปเรามาดูสรุปกัน สรุปแล้วพืชสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือพืชดอกกับพืชไร้ดอก เนาะ พืชโครงสร้างที่สำคัญของพืชดอก ของดอกเนี่ยจะมีด้วยกันสี่ส่วน นับจากข้างนอกเข้าไปข้างใน ได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรตัวเมีย อันนี้คือองค์ประกอบหลักสำคัญของดอกมีสี่ส่วน อันที่สามการสืบพันธุ์ของพืชจะเป็นแบบ Double Fertilization โดยอาศัยละอองเรณูและเซลล์ไข่ Double Fertilization อันแรกสเปิร์มตัวแรกจะไปผสมกับไข่ได้เป็นอะไร ย้อนย้อนย้อนให้อ่ะสเปิร์มตัวแรกผสมกับไข่ได้เป็นไซโกตสเปิร์มตัวที่สองไปผสมกับ polar nuclei ได้เป็นเอนโดสเปิร์ม อ่ามีการสืบพันธุ์สองรอบเนาะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น Double Fertilization อ่า ต่อไปสัตว์ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็อันสุดท้ายการปฏิสนธิของสัตว์จะเกิดจากเซลล์อสุจิและเซลล์ไข่ ก็มีการปฏิสนธิ ภายในกับภายนอกอย่างนี้ โอเค อันนี้ทุกคนเข้าใจนะคะมีใครสงสัยตรงไหนไหมหนูสามารถถามได้ตอนนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นพี่จะไปเฉลย P-test ที่เราทำเมื่อกี้แล้วนะ โอเค ไม่มีคนสงสัยนะคะ ข้าม <laughs> อันนี้คือแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วใครยังไม่ส่งส่งพี่ด้วยนะโลกอันนี้เป็นแบบฝึกหัดของวันนี้ นะ พืชมีลักษณะสำคัญใดที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นอ่าหนูก็ตอบมา สองการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยช่วยในการอนุรักษ์พันธุกรรมของพืชได้อย่างไร และอันสุดท้าย จงวิเคราะห์ว่าระหว่างคนและกบเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร มีสามข้อ อ่าอันนี้ไม่น่ายาก มีใครคิดว่าแบบหนูทำไม่ได้แน่ๆเลยมีไหมเนี่ย ทุกคนเก่งอยู่แล้วทุกคนทำได้ โอเค อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยวพี่จะส่งให้หนูอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นไฟล์เต็มเนาะ ทีนี้มาดู P-test ที่เราทำไว้เมื่อกี้อ่ะคราวนี้ทุกคนเปิดกล้องได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะดูว่าใครตอบข้อไหน อ่ะทุกคนเปิดกล้องได้เลย โอเค เปิดให้ดูเลยอะเปิดให้ดู อ่า โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย อ่ะ
ผิดหมดเลย
โอเค อย่าเพิ่งสิยังไม่เฉลยเลย รู้ได้ไงว่าผิด
ไม่รู้
อ่ะมาดูข้อแรกข้อแรก
ข้อแรกก็ผิดแล้ว
ข้อใด <laughs> ข้อใดเรียงลำดับโครงสร้างของดอกจากวงนอกสุดเข้าไปวงในสุดได้ถูกต้อง อ่ะ อันนี้ไม่น่ายากนะ
ขอไข่
วิทุกคน
อืม
อ๋อ พี่พี่ตกใจนึกว่าพี่ พี่ตกใจนึกว่าพี่ไม่ได้ record ไว้ <laughs> โอเค อ่ะ ใครตอบข้อกอไก่ยกมือขึ้น
รู้คำตอบแล้วแหละแต่ผิดไปแล้ว
อ่ะ ใครตอบกอไก่ยกมือ ไม่มีใช่ไหมอ่ะ ใครตอบขอไข่ยกมือขึ้น ซันเดย์หนึ่งคน
ตอบขอไข่แต่
เจแปนเจแปนคือสะบัดหรือว่าอะไร
สะบัดสะบัด
อ่ะสะบัดมือ อ่ะ น้องเอิญสองคนมีสองคนเองเหรอ
อยากตอบขอไข่อะ
อ่ะ ข้อสามเอ้ย ข้อคอควาย ใครตอบคอควายยกมือขึ้น
ที่ทำไปตอบของงู
ใครตอบคอควายยกมือขึ้น อ่ะ ไม่มี ใครตอบงองู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน คำตอบที่ถูกต้อง
อยากเปลี่ยนงอเป็นขอไข่ขอไข่
คำตอบที่ถูกต้องต้องเป็นข้อ ขอไข่เก่งมากซันเดย์กับเอิญเก่งมาก
ใช่ อยากเปลี่ยน
ก็คือเรียงจาก มันคือมันคือ อันนั้นมันคือ key test ไง คือเรายังไม่รู้ อันนี้เราเรียนแล้วเราตอบได้ อันนี้ถือว่าถูกต้อง อ่ะ วงนอกสุดเข้าไปในสุด กลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ตอบ ข้อสอง พืชในข้อใดมีโครงสร้างสืบพันธุ์ที่เรียกว่าโคน พืชในข้อใดมีโครงสร้างสืบพันธุ์ที่เรียกว่าโคน ใครตอบกอไก่ยกมือขึ้น ไม่มี โอ้โห ขอไข่ ขอไข่ สนสองใบ ไม่มี ข้อสาม เฟิร์น หนึ่งคน เห็นแวบๆ หนึ่งคน ข้อสี่ มะม่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนเลยเหรอ
อย่าเรียกอย่าตอบมุก
โอเค คำตอบที่ถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องนะ โคน ต้องเป็นข้อขอไข่ลูก
เฟิร์น
มอสอ่ะหนูดูพี่จะอธิบายให้หนูฟัง มอสกับเฟิร์นเนี่ย เขาจะสร้างสปอร์ สนสองใบจะสร้างโคน พวกนี้เป็นการสืบพันธุ์แบบ ไม่ ไม่ ไม่อะไร
ไม่อาศัยเพศ
อ่าใช่ แบบไม่ โอ้โห ลายมือ อ่ะแค่นี้แล้วกัน ไม่อาศัยเพศ แต่มะม่วงเขาสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เออมะม่วงมะม่วงสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โคนเนี่ย คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนาะ เป็นการสืบพันธุ์ชนิดหนึ่งก็คือใช้ ใช้ไอตัวอ่ะพี่ย้อนย้อนให้ดู อันไหนล่ะ อยู่ไหนนะ แป๊บหนึ่งนะ เออ นี่ นี่ ตัวนี้ นี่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 คือโคน นี่ แบบนี้คือการสืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศ นะ ก็คือมีการสร้างสปอร์กับโคน อ่า แต่มะม่วงเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ต่อไป ข้อสาม การขยายพันธุ์พืชข้อใดทำให้ได้ต้นใหม่ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมต่างจากพ่อแม่ ต่างจากพ่อแม่นะ ใครตอบกอไก่ยกมือขึ้น หนึ่งคน สองคน สาม ขอไข่ ใครตอบขอไข่ หนึ่ง หนึ่งคน คอควาย ใครตอบคอควาย อ่าไม่มี ใครตอบงองู ไม่มี คำตอบที่ถูกต้องต้องตอบข้อ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ข้อกอไก่ เออคำตอบที่ถูกต้องต้องตอบกอไก่ โอ้โหมีคนดีใจด้วย ต่างจากพ่อแม่ เพราะว่าอะไรลูก การเพาะด้วยเมล็ดเนี่ย ก็คือการที่ใช้เซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ ไปบวกกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย ทีนี้เนี่ยลักษณะ ของต้นพ่อกับต้นแม่เนี่ย บางทีก็อาจจะไม่เหมือนกัน ต้นพ่ออาจจะ เอ่อดอกไม้เป็นสีชมพู แต่ต้นตัวเมียเนี่ย ดอกไม้อาจจะเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย พอผสมพันธุ์กัน ลูกที่ออกมาอาจจะได้ออกเป็นสีส้มๆ อ่านึกออกไหมคือพันธุกรรมเขาจะต่างไป แต่การปักชำการโน้มกิ่ง การตอนกิ่งพวกนี้คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ไม่ พี่เขียนแค่ไม่อย่างเดียวกันนะ ไม่อาศัยเพศ เพราะฉะนั้นการปักชำแบบนี้ไม่อาศัยเพศก็คือสมมุติเราปักชำต้นแม่ที่เป็นดอกสีแดง ลูกที่ออกได้ออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นสีแดง เออคือไม่มีการไม่มีการเอาเอายีนอื่นเข้ามาผสมแบบเนี้ยก็จะได้ลูกที่เหมือนเหมือนกับพ่อแม่แต่ว่าการเพาะด้วยเมล็ดนี่คือมีการเอายีนของตัวผู้กับยีนของตัวเมียมาผสมกันก็จะได้เป็นยีนของลูกออกมาแบบนี้ ต่อไปข้อสี่ ข้อใดคือสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมด อ่าใครตอบกอไก่ยกมือขึ้น โหไม่มีเลยใครตอบขอไข่ยกมือขึ้น อ่าไม่มีใครตอบคอควายยกมือขึ้นค่ะ หนึ่งคนสองคน สองคนสองคนเองอ่าใครตอบงองูยกมือขึ้น หนึ่ง สอง สาม คำตอบที่ถูกต้อง ก็คือข้อ คอควาย โอ้โห
เย้
เก่งมากนะดูนะอันนี้ ไฮด้าไส้เดือน แล้วก็กุ้ง อันนี้เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังมีกระดูกสันหลังแค่ตัวเดียวคือกบ อ่าปูตะขาบงูแล้วก็เห็บ อันนี้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังยกเว้นงูตัวเดียวที่มีกระดูกสันหลังอันนี้คือมีกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยส่วนอันนี้ ปะการังกับหอยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นคอควายก็คือกระดูกสันหลังทั้งหมด ข้อสุดท้ายไฮดราไฮดรา เมื่อกี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าตอนนี้เราต้องรู้จักแล้ว ไฮดรามีการสืบพันธุ์เป็นแบบใดและวิธีใด อ่ะใครตอบกอไก่ยกมือขึ้น หนึ่งคนสองคน สามคน สี่สี่คน ขอไข่ใครตอบขอไข่ยกมือ โอเคใครตอบคอควาย คอควายไม่มีใครตอบงองู งองูมีไหม อ่ะ คำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ต้องตอบข้อ อ่ะทุกคนตอบให้ชื่นใจหน่อย <laughs> ข้อนี้ต้องตอบข้ออะไรคะ
กอไก่
โอเคถูกต้องต้องตอบกอไก่โลกมันคือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือการแตกหน่ออ่ะหนูจำเจ้าผักของหนูได้ไหมเจ้าผักที่หนูว่ามันเหมือนผักเลยไอ้ตัวนั้นคือไฮดรา
อ๋อ เดาถูกด้วยเหรอ
คราวนี้ไม่เดาแล้วเรารู้แล้วว่าไฮดราคือสัตว์ เอ่อสัตว์ชั้นต่ำที่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยการแตกหน่อนั่นเองโอเคทุกคนเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองเย้ โอเคเก่งมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจบแล้วแล้วหนูอย่าลืมทำการบ้านมาส่งพี่นะใครยังไม่ส่งครั้งที่แล้วหนูช่วยส่งให้พี่ด้วยนะ
อ่า
<laughs>
โอเคแล้วเดี๋ยวอันนี้พี่ส่งเป็นไฟล์เต็มไปให้เนาะ โอเคทุกคนวันนี้เราจบกันแค่นี้นะคะเจอกันอาทิตย์หน้านะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
นั่นแหละ